นี่คือด้านหน้าของโบสถ์ของพระแม่มาดอนน่าที่เมือง Rapallo เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นศรัทธาของชาวอิตาลีที่เมือง Rapallo เรามาที่นี่ก็ได้พาโค้ชเพนมาเที่ยว ขึ้นกระเช้าขึ้นกระเช้ามาด้วย แล้วก็นี่คือทางทางที่เราเดินขึ้นมา ทางที่เราเดินขึ้นมา มาทางนี้ แล้วก็มาเดินขึ้นมา นี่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 คือด้าน มันจะเป็นภูเขา ภูเขาสูง เราจะมาได้มีรถก็มาได้แต่ว่าสะดวกที่สุดก็คือนั่งกระเช้ามา นี่คือด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่าง นะเรากำลังจะเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน เข้าไปในขออนุญาตถ่ายรูปเด้อจ้าเด้อ ดีใจที่ได้มาอีกที ดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆ มีความสุขมาก เราจะผ่านประตูเข้าไป ลักษณะอาคารต่างๆก็จะเป็นหินอ่อน เราก็จะให้บรรยายด้วยภาพ ให้ภาพบรรยาย ช่วยถ่ายให้พี่ตรงนี้หน่อย อันนี้ถ่ายวิดีโอ ให้พี่ ก็แล้วกัน ช่วยตามพี่มานิดหนึ่งพี่จะอธิบายตรงนี้ เอ่อ นี่คือที่พี่พูด ที่พี่พูดถึงนะ เอ่อคือ พระแม่มาดอนน่า ที่พี่แบเบลบอกว่า แฟนพี่ก็มาพี่ก็เคยมาขอ ให้คนป่วย แล้วก็ อะไรต่างๆคือนี่แหละคือพระแม่มาดอนน่าที่
อือฮึ
เป็นผู้ที่ เชื่อมั่นศรัทธาของชาวเมืองนี้
อือฮึ
ทุกปีเขาจะมีการจุดพลุถวาย
อือฮึ
สามวันสามคืน
อือฮึ
ที่ที่ที่นี่นะ
อือฮึ
ในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจำไม่ได้นะ เป็นฉลองเฉลิมฉลองทุกปีนี่แหละเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่ จุดเทียนอาจจะขอพรอะไรอย่างนี้ตามที่เรา เชื่อถือหรือเชื่อศรัทธาในองค์ท่านพระแม่มาดอนน่า ก็เลยอยากจะพาโค้ชเพนมาเคยพาครูอีทมา มากับสามีก็หลายครั้งมากับพี่แปรเปียวด้วยก็ก็นี่ก็อยากจะ บอกเล่าเราผู้มาทางไกล ขอบคุณค่ะ อ่ะเข้าไปหน่อยเผื่อจะอะไรจะจะจุดธูปจุดเทียนไหมอ่ะคุณเข้าไปอ่ะ นี่คือโค้ชเพนนะโค้ชเพนอ่ะ
อืม
นี่คือโค้ชเพนก็มา ได้มาเที่ยวกับเรา เดี๋ยวเอากล้องไป จะจุดธูปจุดเทียนไหม เอาหันมาสักหน่อยก็แล้วกัน คิดว่าจะจุดธูปจุดเทียนจุดอะไรหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็คือ ปักไปก็คือจะมีไฟติดเองเลยใช่ไหม
ใช่ก็ อธิษฐานจิตหรืออะไรยังไงก็คิดไว้ อันนี้โค้ชเพนก็กำลัง มาสักการะมาไหว้ พระแม่มาดอนน่าที่นี่ ที่เราพามานะคือ เรามาแล้วเราก็ ก็ถวายเงินแล้วก็ อธิษฐาน จะปักตรงไหนจะอะไรยังไง นี่ก็ โอเค ได้จุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูป เดี๋ยวให้อ่ะ ตอนนี้ก็ จะ จุดเทียน ที่แบบเลยไม่ได้เลย บอกแค่มาแล้วนะ ทั้งหมดหก จุดให้ใครต่อใครมากมายเลยค่ะตอนนี้
ต่อแถวเข้าไปไหว้เนาะ
นี่ก็คือร้านขายของที่ระลึก ที่ติด เอาไม่มี magnet เหรอ ไม่มีไม่มี magnet
อะไร
เออนี่แบบนี้ไงหนึ่งยูโรแต่ว่า in ดี
Sì,
ดีดีดี is a can clip
eh, no, ehm, calamita?
แบบเอ่อ we in เอ่อ clip in เอ่อ
Calamita?
yeah
No,
book
venga, ve lo faccio vedere.
ที่ไหน
Queste calamite,
อ่าฮะ
queste tutte calamite.
อ่า yeah in here อ่า this a magnet
Calamita, sì.
อ่า นัวนัว this
Ah, tutte.
no this nicht
Eh, questa qui con la chiesa?
no no no
Eh, non c'è.
no no nur diese
Ah, quella sì, Carlo Acutis e la chiesa.
where where is that
Carlo Acutis.
Kalakus
Carlo Acutis.
where
È un, deve essere proclamato santo. Venga, le faccio vedere.
yeah
Là in chiesa c'è quella scritta che spiega tutto.
อ่าฮะ
La spiega.
อ่า on a here
S- Italiano.
we we pub we pub we
Deve essere proclamato santo.
มอง go มา โปรแก รม
A Roma, sì.
โปรแกรม here
Eh, No, a Roma.
อารมโรม
Eh, sì,
อารมา
sì.
อ่าโอเค that is
C'è là la storia, c'è tutto scritto.
ฮะ
In quel foglio là eh, c'è scritto. Venga, venga, venga. Scusi, signore.
ก็ไม่เข้าใจกันแหละ เนาะแต่
Se posso vedere c'è il...
ว่า ก็เป็นคนที่เขามีชื่อเสียงที่นี่อะนะอ๋อฮะอ๋ออ๋อ
No, in inglese non c'è.
ซาน คาร์โล
Acutis.
September อ๋อเอ Oh my god นะอาปานิกเนาะคือใครก็ไม่รู้เนาะโอเค ก็จะซื้อไปเป็นที่ระลึก
Allora, vedete che c'è anche dei calamiti, ha visto che cercava il contenimento, la strada, la chiesa, come si fa? Eh, quindi
นี่
buongiorno.
ซื้อไปเป็นที่ระลึกสักอันหนึ่งอ่ะ
Buongiorno.
นี่ก็คือ
Chieda pure se vuole, se volete.
มา แล้วก็อ่ะ เดี๋ยว
Ah, quale?
ซื้อ
Questo qui è del...
เป็นที่ ระลึก
c'è la Madonna della Guardia, ve la faccio vedere. La Madonna di Montallegro della Guardia. Scusa. No.
ตอนนี้ก็
Von, von Value.
ได้ของที่ระลึกแล้ว เป็นพัด
Cosa cercava?
Quando
Ah, la collana, aspetta.
พัด
Sì,
ให้เกิดความร่มเย็นเด้อ
Forse questo.
แล้วก็ขอติดตู้
C'è la Madonna della Guardia, niente.
เย็น
C'è il Davide con questa Madonna della Guardia oggi.
ไปเป็นที่ระลึก
Ah, c'è questo qua. Perché io ho guardato lì tutte e due marroni.
ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านขายของที่ระลึก ก็มาที่ประตูเดินทางเดินทางออกแล้วก็มีการที่นี่ก็จุดเทียน จุดเทียนแล้วก็บูชาพระแม่มาดอนน่า เกี่ยวกับศาสนานะ ศาสนาคริสต์ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยว อันนี้ก็คือตำนานก็คือคนเลี้ยงแกะ ฝูงแกะหาย แล้วก็มีพระแม่มาดอนน่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปรากฏ แล้วก็ทำให้เขาได้พบกับฝูงแกะ แล้วก็เอามาเล่า เอาลงไปเล่าชาวบ้านชาวเมือง ชาวบ้านชาวเมืองก็เลยก็ต้องมีเหตุสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ขึ้นมาแหละเนาะ ทำให้ชาวบ้านเขาก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในความเชื่อมั่นนะนะ ถึงว่าทุกปีก็มีการจุดพลุถวายสามวันสามคืนที่ที่เมืองนี้จ้ะ นี่ก็คือเรื่องราวของพระแม่มาดอนน่าที่ได้มาแล้วก็มาณสถานที่แห่งนี้นี่ก็ออกจากสถานที่ขายของที่ระลึก ออกมาข้างนอก ที่เราได้เล่าสู่กันฟัง เราก็ออกมาตรงข้างหน้าของโบสถ์ ก็ไปกราบไหว้ขอพรคุณแม่มาดอนน่าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โบสถ์แห่งนี้ที่เมือง Rapallo ตามที่เรามีโอกาสมาและได้เรียนรู้ได้รู้ตำนานของท่านผู้ที่ชาวบ้านชาวเมืองเอ่อเคารพรักนับถือบูชาเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณทางจิตวิญญาณเนาะอันนี้พอเราเอ่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะลงลงไปทางนี้แหละนี่เราจะลงไปทางนี้แล้วก็เอ่อไปขึ้นรถเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเอ่อกระเช้าลอยฟ้าเนาะ <laughs> กระเช้าแล้วก็พาเราลงไปที่ในเมืองวันนี้ก็เต็มอิ่มเต็มอิ่มกับการได้พาตัวเองนะได้พาตัวเองขอบคุณตัวเองที่ยังมียังแข็งแรงขอบคุณที่ร่างกายยังแข็งแรงจิตใจยังดีงามแล้วก็มีโอกาสพาโค้ชเพนมาที่นี่ก็ขอบคุณตัวเองในอันดับแรกอันดับต่อไปก็ขอบคุณโค้ชเพนที่ร่วมทางมาในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณพี่แบเบลเจ้าของบ้านซึ่งเป็นญาติสนิทญาติลูกพี่ลูกน้องของแฮเคลมของสามีที่มีโอกาสได้มาที่นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เลยต้องขอขอบคุณขอขอบคุณพระแม่มาดอนน่าไว้ณที่นี้แล้วก็ที่เล่นอูคูเลเล่ก็ได้ฝึกเพลงนี้ถวายพระแม่มาดอนน่าก็อยากจะร้องอีกทีหนึ่งฮาเลลูยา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 สวัสดีขอให้อยู่ดีมีสุขโชคดีทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้า